โอ้ เออวันนี้ครับ ไปครับ ควบมาอาไปแล้วครับ คาวบอยจะล่วงแล้วครับคาวบอยจะหล่นแล้วครับ คาวบอยตัวเอียงไปข้าง
โดนหัวกระแทกตาย
คาวบอยห้อยมาทางนี้หน่อยครับ
เฮ้ยทำอะไร
อ้ายกัดนิ้วทำไมเรา เจ็บเจ็บเจ็บ เอ้ยอย่ากัดคาวบอยสิ ไปเอาบอลมา อย่ากัดคาวบอย อย่ากัดคาวบอย บอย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  โอ้ย ชอบกัดจัง ไปเอาบอลมา เลยเลย ดูเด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  ดูเดดูเด อืม